What App สวัสดี คงเป็นเรื่องง่ายสำหรับการตัดต่อภาพหนึ่งภาพบนคอมพิวเตอร์ พี ซี เพียงแค่ใช้โปรแกรมตัดแต่งภาพหรือ Adobe Photoshop หรือโปรแกรมอื่นๆ ก็สามารถทำได้โดยง่าย เคยคิดกันไหมว่าถ้าวันหนึ่งเราจำเป็นต้องใช้สมาร์ทโฟนของเรานี่แหละ หรือแท็บเล็ต Android ในการตัดแต่งภาพจะทำยังไง วันนี้มีแอปหนึ่งตัวมาแนะนำกัน แอปตัวนี้นะครับ จะทำให้เราสามารถใช้แท็บเล็ตหรือใช้สมาร์ทโฟนของเรานี่แหละ ตัดต่อภาพได้ และเป็นแอปที่ใช้งานได้ง่ายมาก ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Play Store เลย search คำว่า ตัดและวางภาพถ่ายไม่มีรอยต่อ search ภาษาไทยเลยนะครับ แอปตัวนี้มีชื่อเป็นภาษาไทย หาได้ง่าย มีอยู่หลายตัวนะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างจะใช้งานได้ง่าย สะดวกและง่ายที่สุดเลย หลังจากการติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็ทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา หน้าตาแอปก็เรียบง่ายนะฮะ มีปุ่มฟังก์ชันการทำงานแค่ สาม ปุ่ม ขั้นตอนแรกเราก็เลือกภาพที่เราต้องการที่จะนำมาตัด ตัวอย่างเช่น ในนี้ผมเลือกเป็นภาพโลโก้แล้วกัน โลโก้โลโก้นี้นะครับ จะตัดพื้นที่สีขาวด้านหลังออก เพื่อจะนำไปแปะบนภาพอีกหนึ่งภาพ สามารถทำได้โดยการ crop ภาพโดยการใช้นิ้ววาดไปบนส่วนที่เราต้องการ ลากไปตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสิ้นสุด ในขั้นตอนนี้ก็ค่อยวาดไปด้วยความใจเย็นไม่ต้องซีเรียสเรื่องขอบ เพราะตัวแอปพลิเคชันจะมีฟังก์ชันในการช่วยเหลือเราในขั้นตอนการ process หลังจากนั้นก็กดปุ่ม process รอตัวแอปประมวลผลสักครู่หนึ่งก็จะได้ภาพที่เราเลือกออกมา ภาพนี้สามารถปรับขนาดย่อขยายหรือหมุนไปตามองศาที่เราต้องการได้ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาเลือกภาพพื้นหลังที่จะนำโลโก้ตัวนี้ไปปิดกัน ในที่นี้ผมจะเลือกเป็นรถยนต์สีขาวคันนี้นะฮะ แล้วก็จะเอาโลโก้นี้ไปแปะ เพื่อเป็นการจำลองในกรณีที่เราจะทำโลโก้ติดรถยนต์กัน ก็สามารถที่จะจำลองภาพเสมือนจริงขึ้นมาดูได้ก่อนว่าจะเป็นยังไงบ้าง เหมือนกับตัวอย่าง เราก็สามารถที่จะปรับขนาดของโลโก้ให้มีขนาดเล็กใหญ่ตามที่เราต้องการได้เลย เมื่อได้ตำแหน่งและขนาดตามที่พอใจแล้ว หลังจากนั้นก็กด process ตัวแอปพลิเคชันก็จะใช้เวลาในการประมวลผลสักพักหนึ่ง เราก็จะเห็นได้ว่าสีพื้นของโลโก้กลมกลืนเข้ากับสีพื้นรถ เกือบจะแยกไม่ออกกันทีเดียว เห็นไหมล่ะครับ ง่ายนิดเดียว ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะครับ และจะไปหาแอปพลิเคชันใหม่ๆมารีวิวให้อีก สวัสดีครับ